คุณรู้สึกไหมคะว่า ยิ่งคุณบ่นเรื่องเงิน บ่นเรื่องเกี่ยวกับปัญหาด้านการเงิน หงุดหงิดหัวเสียเรื่องการเงิน รู้สึกไม่พอใจกับเงินที่คุณมีอยู่ เงินยิ่งออกจากคุณ เงินยิ่งหลั่งไหลออกจากคุณได้ง่าย คุณเก็บเงินยังไงก็ไม่อยู่ คุณรู้สึกไหมคะว่าเป็นแบบนั้น คุณอยากรู้ไหม ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะว่าการที่เราบ่น การที่เราคิด การที่เรานึกแบบไหน มันจะเป็นแบบนั้น เพราะว่าในหนังสือเล่มหนึ่งของ เอ็ม แม็กฟอร์ด คือผู้นำด้านจิตวิญญาณ ครูสอนด้านจิตวิญญาณ ระดับโลกคนหนึ่งที่มีชื่อเสียง เขาบอกว่า ความคิดของเรา ความรู้สึกของเรา การพูดออกมาของเรา นั่นคือการอธิษฐานจิต การอธิษฐานจิต หรือการที่เราร้องขอให้เกิดสิ่งนั้น ให้เกิดสิ่งที่เราพูด เรานึกคิดออกมา ก่อนที่เราจะพูดออกมา เราต้องมีความรู้สึกข้างในลึกๆ เราต้องมีความนึกคิดลึกๆ ในใจของเรา ก่อนที่เราจะพูดออกมา นั่นคือการอธิษฐานจิตนึกคิดในใจของเรา ที่พูดออกมา นั่นคือความรู้สึกของเราก่อนที่เราจะพูด ทุกคำพูด ทุกความรู้สึก ทุกความนึกคิดของเรา นั่นคือการร้องขอ นั่นคือการอธิษฐานจิตของเรา ในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่า การอธิษฐานจิตคือพลังงาน ความนึกคิด ความพูด การพูด ความคิดคือพลังงาน คือความรู้สึกของเรา เมื่อคุณคิด เมื่อคุณพูด เมื่อคุณรู้สึก นั่นคือการเชื้อเชิญสิ่งนั้นเข้ามา นั่นคือการร้องขอให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก่อนที่คุณจะคิด คุณต้องนึกถึง นึกถึงบ่อยๆ นึกถึงเรื่องนั้นบ่อยๆ ทำให้เรื่องนั้นเกิดขึ้นกับคุณซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก ดังนั้นการที่คุณจะนึกคิดอะไร ก่อนที่คุณจะพูดอะไร ควรระวังคำพูด ระวังความคิดของคุณ เพราะนั่นคือการเชื้อเชิญเข้ามาในชีวิตคุณ ถ้าคุณไม่อยากให้เงินออกจากกระเป๋าคุณ คุณควรพูดในสิ่งที่คุณอยาก